เออชีวิตคนติดเหล้ามันเป็นอย่างนี้นี่เองเว้ยเมาเว้ยทุกที่จะต้องมีเบียร์ เอ้ยพวก roommate มาปาร์ตี้ด้วยกันป่ะ
อุ้ยแกจะบ้าหรือเปล่าแกเพิ่งกินไปเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วแกเพิ่งจะตื่นแกก็ใส่แล้วเหรอ
ใช่แล้วพวกมา เรามาเดทมันเถอะ เฮ้ย เฮ้ยไปเอาเบียร์มาดิ โอ้ย เมาเว้ยโอ้ย เฮ้ยจิมมี่ทำไมมึงมีสามคนเว้ย
เฮ้ยพวกฉันว่าแกเมาแล้วล่ะ
กูไม่ได้เมากูกินไปแค่สามขวดเองนะเว้ยจิมมี่ เออมีเหล้าอีกไหมวะโอ้นี่ไงชีวิตเรามันจะต้องปาร์ตี้ เนี่ย กอกแม่งเลย
โอ้มึงจะกอกหมดเลยเหรอวะเฮ้ยไอ้ข่อยมึงตายนะเว้ย
เฮ้ยหมดแล้วเหรอวะเฮ้ยจิมมี่ไปเอาเหล้ามาเพิ่มดิอ่ะ แล้วตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ยอ่ะกูติดคุกอ่ะเนี่ยเอ้ากูอยู่ไหนเนี่ย เมา เฮ้ยลุงผมอยู่ไหนเนี่ยลุงลุง
โอ้ยมึงตีหน้ากูทำไมเนี่ย
เปล่าเปล่าลุงผมใจเย็นนะลุงลุงมา happy birthday ดีกว่าลุง happy birthday นะลุงนะ happy birthday happy birthday
มึงตีหน้ากูทำไมเนี่ยนี่เนี่ยต่อยคืน
มึงต่อยอะไรลุง กูแค่สงสัยว่ากูมาติดคุกได้ไงไอ้จิมมี่ส่งกูมาติดคุกเลยไงวะเนี่ยเฮ้ย ว่าแต่เค้กก็อะไรดี แดกแม่งเลยกันอุ้ยมีค้อนด้วยลุง ผมว่าเรามาแหกคุกกันเถอะลุง
โอ้ยกูไม่แหกเลยทั้งนั้นแหละอยากอ้วกเว้ย
นี่แน่อยากอ้วกเหรอ อ่าลุงหายอ้าวเฮ้ยลุงแม่งหายไปได้ไงวะหรือว่าตะกี้คือภาพหลอนเฮ้ยผู้คุมไอ้จิมมี่เป็นประกันตัวผมอย่างเดียวผู้คุมครับฮัลโหลมีใครอยู่หรือเปล่าฮัลโหล เฮ้ย ท่านผู้ชมเหมือนกำแพงนี้มันตีเข้าไปได้ว่ะผมว่ามันไม่ได้หนาขนาดนั้นนะฮะมันน่าจะเป็นห้องซ้อนหรือเปล่าเฮ้ยผู้คุมอยู่ไหมวะ ผู้คุมไม่น่าจะอยู่นะฮัลโหล โอ้โหมีเสียงห้องข้างๆแม่งร้องอยากกระโดนตุ๋ยหนึ่งสอง
เออว้าว
ใช่เลยโอ้แหกคุกนี่หว่ากูแหกคุกท่านผู้ชมกูแหกคุกอันนี้คืออะไรอ่ะคืออะไรเอาต่อสายไฟ เอานี่โอ๊ย
ว้าวกูแหกคุกเว้ย
โอเคคุมอยู่ปะวะฮัลโหลครับ ท่านผู้ชมอ่ะเอา อะไรวะเนี่ย
โอ้มันกลับมาแล้วชิบหาย
มึงจับกูเข้าคุกเหรอไอ้จิมมี่
ก็แกเมาอ่ะฉันสงสารแก
มึงสงสารกูเหรอ นี่ ฟาดทีเดียวแม่งปิวเลย
โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนมาดิมาดิ เออ เออ เออโอ้ยโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยมึงมาดีเลยมึงเป็น roommate กูมึงเป็น roommate กูทำไมทำกับกูอย่างนี้ นี่น้ำลาดอ้าว จิมมี่หายเออจิมมี่มึงหายไปไหนเนี่ยอะมึงมาอยู่ตรงนั้นได้ไงเนี่ยก็กูเกิดใหม่ไงเดี๋ยวมึงยังไม่จบมึงยังไม่จบมาดิเออ เออโอ้ช่วยด้วย นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ นี่เออเออ เออ เออมึงดูหน้ามึงเนี่ยมึงเห็นไหมกูเป็น roommate มึงนะเว้ยโอ้ช่วยด้วย นี่แหละ นี่แหละเอา แม่งหายอีกแล้วกูพอแล้วกูไปข้างนอกดีกว่าผมว่าผมต้องเลิกเหล้าแล้วแหละเดี๋ยวก่อนนะเอาเพื่อนข้างบ้านมานี่ดิมึงมานี่ดิมึงให้มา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 ให้กูระบายอารมณ์หน่อยดิอ่ะจิมมี่มึงกลับมาอีกแล้วฮะจิมมี่มึงกลับมาก็ดีแล้วมานี่ดิ ป้าม จิมมี่ตัวระบายอารมณ์เอ๊ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะโอ้โหเจ็บแล้วเว้ยเออมึงมาดิเฮ้ยนี่นะโอ้เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเป็นไงล่ะฮะนี่แหละโทษฐานที่แก เอาฉันเข้าคุกแกจะทำอย่างนี้กับฉันอีกไหมโอ้ถ้าแกมาแบบนี้ฉันก็จะแจ้งตำรวจละยังอีกมึงมานี่ดิเอาประทัดแม่งเลยกวนตีนกูนักใช่ไหมกวนตีนกูนักนี่อ่ะ เอ้ยเอาแล้วต่อมาเอาไปข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวก่อนนะไอ้บอดี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงยังไม่จบกูยังไม่จบกับมึงคราวนั้น นี่นะแกรู้จักไก่นี่เปล่ารู้จักไหมไม่รู้เว้ยนี่เดี๋ยวกูบีบให้ดู อะไรวะเนี่ยมึงทำบ้าอะไรเนี่ย เอ๊ะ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 เอาละกูอัดคนมาพอแล้ววันนี้ กูขอใช้ดาบ lightsaber นะครับดาบ lightsaber อ้าวจีบี้มึงมาอีกแล้วทำไมมึงไม่ตายสักทีเนี่ยกูงงมากเลยนี่ อุ้ยช็อตมาเลย ช็อตแม่ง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 โอเคแกบัดดี้ดิมึงเป็นตัวอัดที่ดีที่สุดเลยกูว่านะกูขอละจะทำร้ายกูอีกเลยนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละนี่แหละไอ้ขี้เหล้าเว้ยอ่ะด่ากูขี้เหล้า อ้าว จิมมี่กูเป็นผีป่าวะเนี่ยโอเคต่อมามีอะไรอีกอันนี้คืออะไรโอ้ย ปืนไข่ไก่เหรอ โอ้โหโคตรแรงเดี๋ยวไปแกล้งคนอื่นดูดิโอ้ยมึงมาอีกแล้วนี่ช็อตแม่งเลย แล้วก็ ปุ้ม มึงเอาอะไรมายิงกูวะเนี่ย มันคือปืนไข่พี่จูบหัวเลยนะพี่นะ บ้า กูไปแล้วไม่อยู่แล้วโอ้โหแล้วดูข้างนอกหิมะตกพอดีไว้เฮ้ยเว้ยกูเห็นซานต้าขี้เมาด้วยเว้ย เฮ้ยท่านผู้ชมผมเห็นซานต้าขี้เมาด้วยดูดิคุณซานต้าครับแจกของอะไรผมไหมครับ
โอ้โหโหนายอยากได้อะไรเราอยากได้เหล้าไหมแลกกับฉันไหมเล่า ฉันให้ถุงเท้าหมิ่นๆของฉันเพื่อแลกกับเหล้าเอาไหม
อ่ะผมมีพอดีเลยอ่ะถุงเท้ามา
โอ้ดีมากโอ้โหโหโห
นี่กูเจอซานต้าขี้เหล้านี่ว่ะอ่ะกินเข้าไป ตกคลองไปซานต้าไป ซานต้า พี่ พี่พี่ที่แต่งเป็นมาสคอตอ่ะพี่ซานต้าตกเข้าไปในนั้นนะพี่พี่ พี่พี่กูคุยกับมึงอยู่ นี่แหละโอเคแล้วในที่นี้นะครับมีของซื้อของขายด้วยนะฮะโอ้ จากตะลุงนี่เหรอเฮ้ยลุงมีของอะไรบ้างเนี่ยเออ
เฮ้ยนายสามารถลองได้นะนั่นคือปืนบีบีกันที่ฉันเก็บมาได้จากถังขยะลองเลย
ลองยังไงอะลุงอย่างนี้เหรอ
โอ้ยมึงยิงหน้ากูทำไมเนี่ย
เออนี่คือร้านอะไรอ่ะอ่าไปกินเบียร์ดีกว่าหากินเบียร์ ไม่ได้กินเบียร์มาหลายชั่วโมงแล้ว เฮ้ยดูพี่ดิทำไมมึงต้องตึงใส่กูด้วยเนี่ยพี่ทำไมต้องตึงใส่ผมด้วย
เฮ้ยแกกลับมาอีกแล้วเหรอเฮ้ยไอ้นี่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแกเผาร้านพวกเรา
ผมว่าผมมีสิทธินะที่จะมาร้านนี้อีกรอบหนึ่งนี่ไฟเผาแม่ง
โอ้ยช่วยด้วยมันเผาผมครับช่วยผมด้วย
ช่วยผมด้วยมึงลงไปไปจะได้ดูเด่นขึ้นไปไปลงไปลงไปนู่นไปไปไปโอ้ยโอ้ย พี่วันนี้มีอะไรเล่าเด็ดๆป่ะ
เฮ้ยไอ้หนูนี่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยอืมเว้ยฉันอยากจะให้นี่กับนาย
มึงพูดอะไรกับมึงวะพี่นี่เด้ฉีดน้ำกันไหมสงกรานต์ปิ้ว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 เล่นน้ำหน่อยพี่อ้าว พวกพี่พวกนี้มันเป็นอะไรกันวะเนี่ยมันเป็นแวมไพร์กันหรือยังไงวะเนี่ยไม่เข้าใจว่ะ ใครเจ้าของร้านที่นี่วะฉันเองหวัดดีเจ้าของร้านเอาหมวกมาดิจะดูอะไรกับหมวกของฉันเนี่ย อ่ะให้นี่ใส่แทนไงเจ้าของร้านเหรอแกตัวก็เพียงแค่นี้ดีนะเตี้ยแล้วมันยังไงก็มันเตี้ยยังไงล่ะนี่ฉันคีบหัวแกยังได้เลยดูโอ้ยอยู่เดี๋ยวนี้ด้วย มันเตี้ยจริงอะท่านผู้ชมมันเป็นคนแค่ขึ้นไปอยู่ชั้นสองโดนไปโอเคไหมพี่ไม่ไม่เย็บ ตัวมันเล็กเกินไปอ่ะแล้วเราคีบมันได้เลยอ่ะดูดิ
เอฟ
ใครอยากฟังฉันเล่นดนตรีฉันบอกเลยฉันเคยเป็นนักดนตรีมาก่อนนายอยากฟังฉันเล่นไหม
เฮ้ยฉันไม่อยากฟังนายเล่นหรอกเว้ย
นี่แน่ไม่อยากฟังกูเล่นเหรอกีตาร์ฟาดหัวขนาดนี้เดี๋ยวก่อนนะทำไมมึงยังนิ่งอยู่ปะเนี่ย
ก็เพราะว่าฉันคือไอรอนแมน
อะไรของมึงเนี่ยปาลูกดอกใส่หัวไม่แงบ ปักนี่เป็นไงล่ะปักหน้าเลยเออนี่เป็นไงเออเอาเอาเป็นไรน่ะเอาเอาเอามาดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าทำร้ายฉันเลยอย่าทำร้ายฉัน
แต่กี้มึงยังเก่งอยู่เลยไม่ใช่เหรอมาดิดิเอออันนี้คืออะไรเนี่ย
อย่าเปิดนะเว้ยอย่าเปิดสวิตช์นี่นะเว้ย
เอ้กูจะเปิดดิทำไมเปิดแล้วยังไงโอ้ ห้องดนตรีเหรอ สนุกแล้วทีนี้ เออเออเออเอากองมา ปัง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 โอเคขึ้นสู่ rooftop นะครับชั้นด่านฟ้าโอเค เออเออผมขอหนึ่งที่ครับหนึ่งที่ที่นั่งครับเอาละเออทุกคนทำไมมันท่าทางมันแปลกๆวะเนี่ย
โอ้ย Merry Christmas ไอ้บวก
ด่ากูไอ้เบื้อกอ่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยกูแค่บอกมึงไอ้เบือกเฉย
มึงมาดิเลยมึงมาดิเลยไป อ้า เรียบร้อยแย่จังทำไมทุกครั้งที่เธอทำลายดวงใจเธอคอยให้ฉันที่ช้ำอุดแลกำลังใจ ลงไปในมืดมนลงไปความมืดมนกูร้องเพลงเชี่ยอะไรวะเนี่ยดื่มเหล้าย้อมใจ เออแล้วไหนดูซิปาร์ตี้นี้มีโอ้มี lobster ด้วย lobster ไอ้มึงตีกูทำไมเนี่ย lobster ฟาดหน้า lobster ฟาดหน้าซ้ายขวาซ้าย แล้วนี่มีอะไรอีก โอ้แซ่บเว้ย โอ้ โอ้ยมึงตีกูทำไมเนี่ยกูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะเนี่ยมึงมาดิมึงมาดิ
อืม เออ เออเออเอออืมเออ
นี่เอาหน้าจีความร้อนแม่งเลยเอ๊ะร้อนไหมนี่เครื่องทำฮีเตอร์มึงรู้สึกร้อนไหมคุณผู้หญิงครับผมโหดพอไหมครับก็ก็ได้อยู่นะคะยังไม่พอใช่ไหม เออเรียบร้อยตายมาดื่มกับผมคุณผู้หญิง ดื่มกับผม ผมเท่พอไหมเอ้ากูทำอะไรผิดเนี่ย ผมแค่ชวนคุณผู้หญิงกินเหล้าเฉยๆครับคุณผู้หญิงผมไม่ได้ทำร้ายคุณเลยคุณผู้หญิงเฮ้ยทำไมต้องตีผมด้วยผมไม่เข้าใจเลยขึ้นไปอยู่ชั้นบนไปไป เชี่ยตกลงมาด้วยโอเคเอาล่ะจบแล้วจบแล้ว ขอบคุณนะที่ ชวนฉันมาปาร์ตี้นะคุณผู้หญิงอ่ะแก้วนี้เป็นของคุณอ่ะถือไปถือไปไม่ถือเหรอ นี่นะอ่ะเอาซอสมะเขือเทศไหมครับคุณผู้หญิงนี่ซอสมะเขือเทศ แซ่บๆเอา <laughs> ฉีดจนมองจนมองอะไรไม่เห็นอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปส่งคุณผู้หญิงนะครับไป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 ด้วยกันครับคุณผู้หญิงไปด้วยกันโอ้ยช่วยด้วยฉันมองอะไรไม่เห็นเลย โอเคเอาล่ะคุณผู้หญิงอ่ะอ้าว อะไรวะ หายอีกแล้ว โอเคเอาล่ะกูพอแล้วกูออกแล้วไม่อยู่แล้วไป โอ้ออกไปสูดอากาศด้านนอกดีกว่าโอ้ยโล่งใจขึ้นเยอะเลย
โอ้ยโอ้ยหนาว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 
พี่พี่พี่ไม่หนาวเหรอพี่โอ้โหพี่เท่แล้วเนี่ยใส่แว่นด้วยผมไม่รู้ว่าพี่พูดอะไรนะแต่เดี๋ยวรถสักพักหนึ่งรถจะมานะพี่นะและตัวพี่จะไปอยู่สวรรค์ในอีกสามสองหนึ่ง ไป ปุ้ม ท่านผู้ชมเคยโดนเอาปลาฟาดหน้าปะ กูรู้ไหมว่ามันรู้สึกยังไงบ้าง เออแล้วปลาทำไมกูอ่อนย้วยอย่างนี้วะเนี่ยอ่ะเอาไปตีหน้าแซนต้าดีกว่าแซนต้า เออ
ก็ตีฟอดหน้าฉันทำไมวะเนี่ยนี่นะ
หัวโมงหัวโมงอะไร นี่ไงหมัดโบงดูไหมล่ะหลับเลยมานี่เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวไปเที่ยวกันแซนต้าไปตุ้ม โอเคกลับบ้านดีกว่านะครับนะอ่ะแล้วต่อมาอีตาลุงนี่
ไอ้คนตะกี้ไอ้ห้องเช่ามันทำไว้รกมาก
สวัสดีครับ
อย่ามายุ่งกับฉัน
จำกูไม่ได้ด้วยซ้ำเตือนความจำมันกันมันจะได้จำได้ นี่แน่เรียบร้อยจำได้แน่นอนกูไปแหละ กลับไปหาบักจิมมี่ดีกว่าเอ้ยจิมมี่ว่าไงพวกฉันมีของขวัญมาฝาก ตุ้ม อ้าว ขอโทษนะจิมมี่จะไม่ตั้งใจจะทำร้ายแกตั้งแต่แรกอะแต่จริงๆก็ ตั้งใจอยู่หรอก เออไปฉันขอโทษนะฉันส่งนายนอนดีกว่าไปนอนนะนอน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  นอนอยู่วะนอนนอนนอนบ่อยมึงนอน
I watch fight videos online, so I'd bet.
นอน นอน เรียบร้อย